กรณีที่มีการไปจู่โจมเขาเรียกว่าบุกม็อบบุกเข้าไปที่สนามบินในสาธารณรัฐดาเกสตาของรัสเซียเมื่อวานนี้นะคะ เพราะว่าข่าวคือจะเข้าไปตามล่าชาวอิสราเอลแล้วก็คนยิวหลังมีข่าวลือว่ามีเที่ยวบินหนึ่งจากอิสราเอลมาลงจอดที่ท่าอากาศยานแห่งนี้นะคะ ก็บรรดาฝูงชนก็เข้าไปท่ามกลางความโกรธแค้นต่อปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ แล้วก็ภาคพื้นดินของอิสราเอลต่อฉนวนกาซาที่สังหารผู้คนตอนนี้ไปมากกว่า 8,000 คนแล้วนะคะ ความรุนแรงของการที่มีผู้ชุมนุมบุกเข้าไปภายในสนามบินเนี่ยมีรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นภาพที่เขาโพสต์กันบนสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่ง สถานการณ์ตอนนี้คือ รัสเซียต้องประกาศปิดสนามบิน ที่เกิดเหตุด้วยนะคะ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย ในภูมิภาคดาเกสถานเนี่ยนะคะ เป็นชาวมุสลิม หลังจากที่ประชาชนหลายร้อยคนบุกเข้าไปภายในสนามบิน แล้วก็เข้าไปจนถึงรันเวย์ด้วยที่เครื่องบินร่อนลงจอดเพื่อที่จะประท้วงนะคะ
อืม
นี่ก็เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
นี่มันลุกลามใช่ไหมพี่
ก็น่ากลัวนะ
มันลุกลามไปเป็นความโกรธแค้น
อืม
คือเขาต้องการตามล่าชาวยิวที่เป็นผู้โดยสาร นะ แล้วตอนนี้มันก็มีคำประกาศในหลายประเทศโดยเฉพาะยิ่งเยอรมนีบอกว่า ถ้าคุณเป็นชาวยิวอย่าแสดงตัวว่าเป็นชาวยิว เพราะจะไม่ปลอดภัยนะ
ค่ะ
แต่ยิวเนี่ยมันมีอยู่หน้าตาเป็นยิวก็มีใจเป็นยิวก็มีทีนี้มันดูยากเพราะว่ายิวคือฝรั่ง จะต้องดูที่ชื่อด้วยชื่อยิว
อ่า
นะ ชื่อยิวหรือเปล่า
อ
ชื่อยิวแล้วหืน้ายิวไหมเพราะยิวมีทั้งยิวผิวดำก็มียิวนะในเอธิโอเปียในยิวผิวดำเหมือนแอฟริกาเนี่ย
ม
มาเขาอพยพไปตั้งแต่สมัยก่อนสมัยกษัตริย์โซโลมอนสายเดวิดแล้วนะย้ายหนีไป รุ่นอาจจะรุ่นก่อนหรือรุ่นหลังโมเสสที่ข้ามทะเลแดงไป
ค่ะ
หนีตายไปหนีกษัตริย์ฟาโรห์ไปนะ ฉะนั้นก็
อืม
ตอนนี้ไม่ในอังกฤษในอเมริกาเขาให้ชาวยิวเนี่ยอย่าไปเปิดเผยตัวเป็นคนยิวเพราะว่ามีการเดินขบวนประท้วงทั่วโลกในหลายเมือง
ค่ะ
มีทั้งปาเลสไตน์และยิวก็มีประท้วงด้วยนะประท้วงช่วยเหลือปาเลสไตน์ก็มีคือยิวดีก็มี ยิวแบบในอิสราเอลก็มี
อืม
ที่ กระหายเลือดที่เข่นฆ่าชาวปาเลสไตน์ตอนนี้ตายไป 9,000 กว่าคนแล้วนะที่ถล่มทุกวันนี้ มีวันหนึ่งคืนวันศุกร์มั้งถล่มไป458
อืม
จุด 458 จุดนะคือทิ้งระเบิดก็ยิงปืนใหญ่ก็ใส่บ้านใส่โรงพยาบาลใส่อาคารต่างๆโรงเรียนต่างๆนั่นนะแล้วก็
ค่ะ
คือเขาต้องการทำลายโรงพยาบาลเนี่ยไม่ให้เป็นที่ รักษาพยาบาลคนเจ็บป่วย เด็กที่อยู่ในตู้อบก็ต้องเสี่ยงตายไม่มีไฟฟ้า และมีผู้หญิงชาวปาเลสไตน์ตอนนี้ตั้งครรภ์อยู่ประมาณ 50,000 คนเนี่ยที่ต้องคลอดอีกไม่นานนี้ถ้าไม่มีระบบการรักษาพยาบาลเนี่ยเด็กผู้หญิงผู้นี้ก็จะลำบาก
อืม
คนที่ตาย 9,500 คนเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นผู้หญิงและเด็ก ก็คือ ชาวกองทัพยิวเนี่ยต้องการจะเข่นฆ่าชาวปาเลสไตน์ไม่ให้โตมาเป็นเสี้ยนหนามแผ่นดินนะ เด็กก็ให้โตมาผู้หญิงไม่ให้ตั้งท้องให้มีเพิ่มประชากร นะเพราะยัสเซอร์อาราฟัตเคยประกาศบอกว่าอาวุธที่ร้ายแรงของปาเลสไตน์ก็คือมดลูกสตรีที่จะก่อกำเนิดให้ชาวปาเลสไตน์ขึ้นมาเพิ่มประชากรขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับ
ค่ะ
ชาวยิว เรียกร้องแผ่นดินคืน
อืม
ดังนั้นก็ยิวถึงต้องสังหาร ในโรงพยาบาลหมอพยาบาลก็ไม่รอดนะ
ค่ะ
คือบอมโรงพยาบาลนี่ใครอยู่นั้นก็ตายหมดอ่ะไม่จะเป็นคนป่วยคนไข้อ้างว่าโรงพยาบาลแต่ละแห่งเนี่ยใต้ถุนน่ะ ใต้ดินโรงพยาบาลมีแหล่งชุมนุมฮามาสอยู่แต่ที่ผ่านมาไม่เคย ให้อิสราเอลให้เห็นศพฮามาสเลยมีแต่ชาวปาเลสไตน์เด็กและผู้หญิงตายมากกว่าครึ่งนะครับเป็นเหยื่อของการ สังหารโหดครั้งนี้ก็เป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เต็มรูปแบบ การสังหารหมู่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และที่เหยียดผิวและเชื้อชาติการละเมิดกฎหมายนานาชาตินะและการมาละเมิดกฎหมายสิทธิมนุษยชน ปิดกั้นไม่ให้เข้าอาหารไม่เข้าถึงอาหารยารักษาโรคน้ำดื่มไฟฟ้าต่างๆทุกอย่างเนี่ย ปัจจัย พื้นฐานของชีวิตมนุษย์เนี่ยอิสราเอลสกัดกั้นไม่ให้เข้าถึงในฉนวนกาซา ที่รถเข้าไป 20-30 คันเนี่ยมันเพียงส่วนน้อยเพราะวันหนึ่งเขาต้องการ500 คัน ตอนนี้คนประมาณ1 ล้านกว่าคนเนี่ยอยู่ในภาพที่ลำบากผู้หญิงและ
ถึงจะเพียงพอใช่ไหม ค่ะ
เด็กผู้หญิงและสตรีเนี่ยนะ 500,000 คนไร้ที่อยู่อาศัยต้องพลัดพรากจากที่อยู่ตอนนี้จากทางตอนเหนือของฉนวนกาซาลงมาอยู่ภาคใต้ คิดดูกันแล้วกันว่าความโหดร้ายของและส่งทิ้งใบปลิวเมื่อวานนี้เลยบอกว่าขอให้ออกมาถ้าไม่ออกมาแล้วนั่นน่ะถ้าไม่อพยพหนีจากกาซาจะถือเป็นกลุ่มผู้ก่อการร้าย นี่คือความโหดร้ายของกองทัพยิวและก็ผู้นำยิวซึ่งบอกว่าจะต้องสังหารกลุ่มฮามาสให้สิ้นสุดไป
อืม
ฮามาสตอนนี้มีประมาณ 30,000 ถึง 40,000 คนแต่อยู่ใต้อุโมงค์แต่ที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ตายคือชาวบ้านธรรมดาฮามาสไม่ได้ตายตาย 3-4 คนเมื่อออกมาปะทะกับทหาร แต่ส่วนใหญ่ยังอยู่รอการ เอาคืนรอการรบกับอิสราเอลเต็มรูปแบบเมื่อกองทัพอิสราเอลบุกเข้าไปในฉนวนกาซา นี่สิ่งที่เกิดขึ้นคือความโหดร้ายสหประชาชาติไม่มีความหมายอะไรเพราะอเมริกาและยิวไม่ยอมหยุดยิง
ค่ะ
นะ
ค่ะค่ะมี คำเตือนมาจากหัวหน้าอัยการศาล ICC นะคะหรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศนายการิมข่านที่ออกมาเตือนว่าความพยายามขัดขวางการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้แก่พลเรือนในฉนวนกาซาอาจจะเข้าข่ายเป็นอาชญากรรมที่อยู่ภายใต้เขตอำนาจของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC ด้วยนะคะโดยการิมข่านระบุในงานแถลงข่าวที่อียิปต์ว่าอิสราเอลจะต้องใช้ความพยายามอย่างจริงจังเพื่อให้มั่นใจว่าพลเรือนจะได้รับอาหารและยารักษาโรคขั้นพื้นฐานโดยไม่ชักช้านะคะซึ่ง นายการิมข่านนั้นได้เดินทางไปที่ด่านราฟาซึ่งเป็นจุดผ่านแดนระหว่างอียิปต์กับฉนวนกาซาเมื่อวันอาทิตย์แล้วก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอคำแถลงของเขาผ่านทางแพลตฟอร์ม X ด้วยเขายอมรับว่าตนเองเนี่ยไม่สามารถเข้าไปในฉนวนกาซาได้แต่ก็หวังว่าคงจะมีโอกาสได้เข้าไปเยือนรวมถึงต้องการไปอิสราเอลด้วยศาล ICC เริ่มทำการสืบสวนในดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองมาตั้งแต่ปี 2021 นะคะเพื่อหาหลักฐานว่ามีการก่ออาชญากรรมสงครามหรืออาชญากรรมต่อมนุษยชาติที่นั่นหรือไม่ตั้งแต่หลังปี 2014 เป็นต้นมาแต่อิสราเอลซึ่งเขาไม่ได้เป็นสมาชิกหรือภาคีของ ICC เขาก็ออกมาปฏิเสธที่จะยอมรับเขตอำนาจศาลและก็ไม่ให้ความร่วมมือต่อการกระบวนการสืบสวนสอบสวนใดๆของ ICC อยู่นั่นเอง
คืออิสราเอลไม่ยอมรับอะไรทั้งสิ้นไม่ยอมรับมติ UN
ค่ะ
ไม่ยอมรับ ICC
ค่ะ
ไม่ยอมรับไอ้เรื่องไอ้หน่วยงานด้านควบคุมระเบิดนิวเคลียร์
ค่ะ
องค์การปรมาณูเนี่ยนะ ทั้งตัวเองมีนิวเคลียร์มากกว่า100 ลูกนะไอ้อิสราเอลไม่เคยยอมรับเพราะว่ามีลูกพี่ใหญ่คืออเมริกาหนุนหลังอยู่ก็รัฐบาลสหรัฐเนี่ย
อืม ค่ะ
มี ชาวยิวเป็นรัฐมนตรีตั้งหลายคนนะแอนโทนีบลิงเคนก็ใช่ชาวยิวนะ แล้วก็รัฐมนตรีไอ้ว่าในความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยนะก็
อืม
ชาวยิว
ค่ะ
รองปลัดกระทรวงกลาโหมก็ชาวยิวหัวหน้า CIA ก็ชาวยิว รัฐมนตรี สองสามคนน่ะนะในนั้นเป็นชาวยิวหมดนางเจเน็ตเยเลนก็ชาวยิวนะเจเน็ตเยเลนเนี่ยรัฐมนตรีคลังเนี่ยก็ยิว
อืม
นะ
อืม
ที่ปรึกษาของโจไบเดนก็ยิว นะฉะนั้นยิวเนี่ยคุมการเมืองอเมริกาคุมการเงินFederal Reserve ก็ยิว นะ ทั้งหมดยิวหมดเลยคุมไอ้พวกไอ้ Goldman Sachs พวกนี้ก็ยิว บริษัทวาณิชธนกิจทั้งหลายแหล่เนี่ยยิวหมดเลย การเมืองการค้า
อืม
แล้วก็ล็อบบี้ที่ใหญ่สุดในนักการเมืองที่อเมริกาเนี่ยคือยิว <coughs> สื่อต่างๆ CNN CNBC MSNBC New York Times Washington Post พวกนี้เจ้าของเป็นยิว ทั้งหมดเลย ฉะนั้นก็เราไม่ต้องสงสัยว่าทำไมข่าวที่ออกมาเนี่ยถึงโปรแต่เรื่องอิสราเอลอย่างเดียว
ค่ะ อืม
เพราะว่าทั้งหมดเป็นชาวยิว
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ